คลื่นหลอนสยองขวัญ พอดแคสต์เรื่องเล่าผีจากยุค 90 ที่คุณหาฟังได้ที่นี่ที่เดียว
เรื่องเล่าในมอ
เรื่องแปลกกับมหาวิทยาลัยเป็นของคู่กัน แต่กับบางเรื่องแล้ว มันก็ยังคงเป็นปริศนาที่ไม่มีใครรู้คำตอบ
เจ้านกน้อย ล่องลอยโผ บิน จากแผ่นดิน ทะเลสีคราม
เคยได้ยินเพลงนี้ไหมครับ ถ้าไม่เคยก็ไม่แปลกหรอกครับ แต่สำหรับนักศึกษาสถาบันหนึ่งแล้ว เพลงนี้เป็นเรื่องแปลกสำหรับพวกเขา เพลงนี้คือเนื้อเพลงรักน้อง หรือเพลงเจ้านกน้อย ที่นักศึกษาสถาบันหนึ่งคุ้นเคยเป็นอย่างดี เพราะมันเป็นเหมือนคำสั่งเสียของนักศึกษาหญิง ที่แต่งขึ้นมาก่อนที่จะกระโดดจากชั้นดาดฟ้าของหอพัก เพียงเพราะความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจที่เธอถูกบังคับให้เรียนในสายวิชาที่เธอไม่ชอบ หลังจากนั้นนักศึกษาในมหาวิทยาลัย ไม่มีใครกล้าที่จะร้องเพลงนี้เลย โดยเฉพาะเวลากลางคืน หากนักศึกษาคนใดคนหนึ่ง ร้องขึ้นมาจะต้องร้องต่อจนจบมิฉะนั้น จะเป็นการเรียกนักศึกษาหญิงคนนั้นให้มาหาเจ้าของเสียง บางครั้ง อาจจะปรากฏตัวให้นักศึกษาเห็น ในลักษณะกระโดดลงมาจากดาดฟ้าหอพัก และยังไม่มีคนใด ค้นหาคำตอบของเพลงนี้ได้เลย
เจ้านกน้อย ล่องลอยโผ บิน จากแผ่นดิน ทะเลสีคราม
ติดตามตอนใหม่ได้ที่เว็บไซต์ iNNNews กับคลื่นหลอนสยองขวัญพอดแคสต์เรื่องเล่าผีจากยุค 90 ที่นี่ ที่เดียว